ดีที่ประเทศไทยครับผม สบายดีพี่น้อง ข้ามมาประเทศไทยแล้ว ก็เลยมาแวะปั๊มปตท ข้ามด่านมาจะเจอปั๊มปตทนี่เป็นปั๊มแรก ไปพี่น้องเข้า อืม โอ้ ตอนนี้เขาเฮ็ดอันนี้มาไหมล่ะพี่น้อง เซเว่นนี่หัวก็มีเด้ อันนี้แม่อันเพิ่งมาเมื่อใดบุนี่เขาบ่ได้อยู่เนาะตอนนั้นนางมนต์สิมากดบ่มีเรื่องหัวก้อยใส่ ออกจากห้องน้ำมา ซื้อลูกชิ้นก่อนพี่น้อง
ซื้อลูกชิ้นก่อน
ซื้อลูกชิ้นก่อน
มานี่มานี่
นี่ก็ จะมี
มาจะบาทนะเนี่ย
สองตัวนอนเฝ้าพี่น้องเลย
บาท
อยู่ไทยเฮาเด้อพี่น้องอันนี้เด้อ
มีเนื้อมีหมู
ทอดร้อนๆเลย
ปลาบ่นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก พอ
แซ่บเดี๋ยวมันก็ได้
เดี๋ยวออกมาเอาเด้อเข้าเซเว่น
ตา ตากล้องยางมาขาหลุย ขาหลุยแงบหลด ไม่แข็งแรงเลยตากล้อง
เอาไปดูนมที่โรงเรียน เอาอันเดียวก็พอ
เซเว่นอยู่ไทยเฮานี่มันกัด เพราะว่าซื้อได้อยู่พี่น้องเอ้ย
มันก็มีของหลายกว่าอยู่เล่าวอีก
อืม
ทุกอย่างนะจะได้ยัง
เซเว่นอยู่ลาวเฮานี่จับแต่ละอย่างนี่บาโถคือว่าล่ะมันนำเข้า
ซาลาเปาก้อนละสี่สิบห้าบาท
ใช่แล้ว
ถ้าเป็นเงินค่ะ
เออ
บาทเท่าสิบห้าบาท
อืม
ไหนไหนไหนนมมะนาวนะ
นมมานานี่ไง
นี่ไง เอาแพ็คหนึ่งเอาลูกอ่ะ
อืม
อืม โอเค
อืมขนมเพิ่นหัวจักเลยเด้พี่น้องไปลูกย่างไว้
หิวน้ำจะกินน้ำ
อืม
มันบอกกินดอกขวดบ่แซ่บ สีฟ้าสีดำนี่แซ่บน้ำ
ว้าว
อืม
เออ
ไป เอายังอีก
เอาหยังบาดที่นี่
เอาดูดูนี่
ข้อยก็อยากกินแต่ออริโอฮะออริโอข้อยแนวคืออยากกินออริโอ
เอาบอลลูก อืมโอเคไม่เอา เอานั่นเอา ไม่เอา ไม่เอาว่ะจ้ะ
เออพี่น้องเริ่มรู้เรื่องขึ้นหลายแล้วเด้ซุมื้อนี่ ไม่เอามันเริ่มใหญ่มันนั่น
เอาอะไรอ่ะ
เอาอะไรอ่ะ เอาอะไร
อืม
มาจากแนวซื้อหลายๆ
ไม่ใช่มาม่า บอกเราเอาดอกมานี่เอาเค้กไหม No. เค้กก็ไม่เอา เอาอะไร ไส้กรอกไหม ไม่ ไม่ ไส้กรอกก็ไม่นะ เขาจะเอาอะไร นู่นก็ไม่เอานี่ก็ไม่เอาเจ้านี่คือเด็กน้อยเนาะ
เนี่ย อันนี้ไป นี่อร่อย หมอกินเพื่อระบบขับถ่าย ระบบย่อย ในขนมมา อ่ะเอานี่ละอันเดียวพอใส่ในก็จะว่ามันแซ่บเป็นไก่เป็นหมูอย่างก็จะว่า นี่ไง อันคอยกินประจำหมูสไปซีอ่ะพอของพ่อแค่นี้แหละ
มาเอาเค้กไหมคะ ละมาเอาพอนี้แม่ถามนะบอกแม่
อ่ะซื้อเอา อืมอันนี้ของพ่อไม่เกี่ยวกับเธอ เอาอะไรเขาต้องมาหาซื้อกับข้าวพร้อมเด้นี่ว่าอยากกินข้าวเด้อืมไงสายตามันเป็นตะประกอบเหียนหัวแท้
กินอยู่เบิดมือยังอยากเนาะ
อืม ว่าแม่เราจะของสแต็กกันนั่นนั่น
เด้แฮมเบอร์เกอร์นะก็พอแล้ว
อันเบอร์อิ่มมันนี่พี่น้องเบิ่งเอาฟังคำบอก
ซื้อขนมให้บักเด็กน้อยว่าดู
ตัวเองกินกระทะเป็นพันหมูกระทะ
นะหมูกระทะเกี่ยวอะไรไม่ใช่เงินฉัน
<laughs> แต่ฉันกินอันนี้อิ่มมาสั่นว่าโอ้แต่ได้ตนพลอย
หาขนมให้ลูกชาย
มาหน้าแท้
แซนด์วิชมานะอ่ะแม่ลูกยิบอ่ะเดี๋ยวแม่หาขนมให้
ใส่
นี่แดงน้อย แดงน้อย
โอ้แดงน้อยกินดีแท้วะ
เอาไปให้แดงน้อย เข้า เข้าเข้า
อืมแดงน้อยฮกฮก
แดงน้อย เอาไปให้แดงน้อยกินยังมี
เออ
อร่อยแดงน้อยกินอร่อย
แดงน้อยก็เขาก็กินเป็น
อืมโอเคไปคิดตังค์ลูก
อืมโอเคไปคิดตังค์ไปลูกไปมาไปพี่น้อง พี่น้องเบิ่งมาหอดอ่ะพี่น้อง
เขาอ้วน
เบิ่งความอ้วนเบิ่งเบิ่งว้าสะอ่อนแห้ง
มานี่มานี่ สะอ่อนแหงสะอ่อนเด้เนาะสะอ่อนเด้นะ
สะอ่อนแห้งพี่น้องเลย เอ อ
อ่าที่เท่าเดือนหนึ่งนะ
อืม
ที่เราไม่ได้เจอกันนะ
เอ
ห้าวันเนาะเป็นเดือนหนึ่ง
อมันมันมันอ้วนก็โกโก้เลยมันเนาะ
อ้วนกว่าเลยเนาะ
แต่ว่ามันนางเตี้ยก็โกโก้
ต้องกินหัวอาหาร
อย่าลืมนะว่าควายสิบปีแล้วเด้อทุกวันยังแข็งแรง
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีแล้วอื
สวยหล่อเนาะ
มสวยรอแหละ
แล้วแม่เอาขนมให้แม่เอาขนมให้
เออ เอาพี่น้องเอาบรรยากาศอืมมันจะคือว่าเปิดไฟหมองโล่งรถแนวยังสิงามเปิดหมองไหนน่ะเอา <laughs> มีอะเนาะเขายังไงบ่นี่พี่น้อง ถึงจะเป็นบ้านเช่าเราก็รักนะว่าเราอยู่มาหลายเดือนแล้วเออเราก็รักเราก็มีที่หลับที่นอน ผู้ใดว่าข่อยกับน้องมนบ่มีบ่มีหมองนอนก็แม่นหยังสันอันนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะแม่นอีหยังสันอันนี้ก็ได้น้องมนผู้เพิ่นว่าเฮาบ่มีหมองหลับหมองนอนอันนี้เขาเอิ้นอีหยังสันนี่
เอาขอยก็ว่าเฮือนงามนะขอยก็ว่า
เออ
บ่มีเงินล้านที่ซื้อได้ที่อยู่ได้บัดนี้
โว้ ว นะพร้อมพร้อมพื้นที่เป็นเป็นงานอยู่นี่นะแม่เนาะ
ให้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 ของขวัญก่อน
มึงลงรถกับบักใหญ่เอาให้ของขวัญก่อนเนอะ
ก็ยังกินเรียบร้อยเหมือนเดิมอ่าบ่กินได้เลย
มา เบิ่งพี่น้องครับเป็นหมามันอดอยู่อดกินมันได้สิเบจังสัตว์มันก็สวบกึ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 บเลยแหล้วมันนะ
วันนะ
ข้างในมารยาทเบิ่งนะหามากองไว้ก่อนควรนะก้าวหมาก็อึดกินบ่สันผู้เจ้าว่ะ อืมหวานหวาน
ดีใจได้เนี่ยนะ
ดีใจ
ดีใจอ่ะ
โอ้ปลาสงวน
โอ้น้ำตาไหลไอเพชรให้
เออ
น้ำตาข้ามหน่วย
น้ำตากล้ามหน่วยมันเด้
ไอ้ตนเลยเนาะ
เขากับหุ่นจักคือกันเขามีความรู้สึกคือกัน
บักลาข่อย บักลาข่อย
บักลาครับบักลาครับบักลาครับ พี่น้องมึงปลาสงวน ปลา ต้นนี้สมงามเลย ปลาหาลาบงัวมากินครับพี่น้องหัวละพา ใบกะเพรา ปลาสงวน
เบิ่งบินไฟคนก็คอยบริอยู่มันคือตอนไหน
อืม
<coughs> มื้ออื่นไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
อืม นี่มันใช้ค่าน้ำหมื่น
<coughs> อันนี้อะไรอ่ะบินอะไรอ่ะ ทำไมมันยาวจัง
มันมีค่าไฟ กินวะล่ะ กันมามันอึดอยู่อึดกินไม่ได้กินยังสี่พี่น้องมึงนะ อืม มันก็หกแน่พี่น้อง อันนี้โรงรถ ง่ายกว่า หญ้าขึ้น อืม พี่ว่าย่างมาซองนี่มันเป็นหยังเราเบิ่งว่ายานมีงูมีหยัง อืม
ไม่ยังบ่ได้อยู่ยังคือ หรือว่าเดือนนี้มันออกเดือนหน้าบ่
เอาเดือนนี้ก็ของเดือนตุลา
อันนี้เดือนอะไรอ่ะ
ก็ดูที่เดือนมัน
มันไม่ได้ใช้อะไรทำไมหกร้อยกว่าบาทล่ะ
เอาเดือนไหนอ่ะ
วันที่เก้าเดือนสิบ วันที่สิบเก้า เดือนสิบเดือนนี้เดือนเนี่ย
อันนี้ก็เดือนสิบเอ็ดแล้ว
เออของเดือนสิบของเดือนที่แล้ว หกร้อยกว่าบาท
โอ้หกร้อยเพราะอะไรไม่ได้อยู่เลย
เอองงอยู่ก็หกร้อยไม่อยู่ก็หกร้อยอะไร คืออะไรคะ งง
ก็ไม่รู้ พี่น้อง เขาไม่ได้อยู่คาไฟเขาก็หกร้อยพี่น้อง ตู้เย็นควายน้อยๆอันเดียวนะ แอร์ก็ไม่ได้เปิดเดือนหนึ่ง
อืมเราดูก่อน
ดูให้ดูให้ถูกนะ
รวมภาษีเพิ่ม ว่ามันหกร้อยเด้อ เจ็ดร้อยกว่า
อืม
เจ็ดร้อยแปดสิบแปด
เดี๋ยวคอยต้องที่เบิ้งอีกที่พี่น้อง ตอนนี้ก็ทายเบิ้งว่า แดงน้อยอยู่ยังไงมายังไงมาถึงแล้วนะ อืม นี่แหละพี่น้องแข็งแรงมามาคอยเบิ้งในหาบ่มีหมองเว้าเลย
หมดแล้วเหรอ มันไม่กินหมดแล้วเหรอ อันนี้อ่ะอ่ะอ่ะ
อืม อืม บ่อ้วนให้ลูกไปกินหัวอาหารมันเป็นกระสอบ คนมันงามเนาะหมากินหัวอาหารเนาะ แต่กี้บ่กุ้งบ่เคยให้มันกินหัวอาหารนะเจีย มีแต่ว่าอั่น อันกินข้าวนำเฮาโลด
อันนี้จ่ายแล้วตัวนี้นะ
อืม
มันคือต่อมานำกันต้องจ่ายแล้วกับบ่จ่ายแล้วก็ต่อมานำกัน
เออเป็นบินอันนี้ซื้อ
อ๋อนี่นี่นี่เดือนเดือนปัจจุบันนี่
ตามที่จริงมันก็ต้องร้อยกว่าบาทแค่นั้นแหละร้อยสองร้อย
ไม่ใช่นะพ่อดูผิด อันนี้ตั้งแต่เดือนเก้าอ๋อเดือนเก้าจ่ายไปแล้ว
เออ เออ
เออ สี่สิบกว่าบาท
ห่านว่าตัวห้องบ่ได้อยู่
สี่ สี่สิบสี่บาท
อ๋อ เฉพาะตู้เย็นนี่นะ
อืม
เออ ตู้เย็นกินไม่ถึงร้อยเนาะเดือนหนึ่งเนาะ
นี่รวมทั้งสิ้นนี่สี่สิบสี่จุดสามสิบเจ็ด
อืม
สตังค์
ก็ยังว่า
อันนี้มันเดือนที่แล้วที่แม่จ่ายไปหกร้อยแปดสิบ
เออ
อืม
ไปโอเคพี่น้อง
เข้าใจ
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะแม่เนาะ
จ้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
บ๊ายบาย